สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติที่รักทุกท่าน ก่อนอื่นผมขอส่งความปรารถนาดี และขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ทุ่มเทหาเสียงกันมาอย่างเต็มที่ทั้งในระบบเขต และบัญชีรายชื่อของพรรครวมไทยสร้างชาติของเรา ในการเลือกตั้งครั้งนี้มีจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ห้าสิบเอ็ดล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพันหกร้อยสามสิบแปด คน มีผู้ไปใช้สิทธิ์ สามสิบแปดล้านสองแสนหกหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า คน หรือร้อยละเจ็ดสิบแปดจุดหกเก้า พรรคของเรานั้นได้คะแนนเสียงรวมอย่างไม่เป็นทางการในระบบบัญชีรายชื่อ สี่ล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด เสียง และคะแนนรวมในระบบเขตเลือกตั้งอีกหลายล้านเสียง แม้ว่าเราจะได้จำนวนผู้สมัครที่เป็นที่หนึ่งของเขตมา ยี่สิบสาม คน แต่ก็มีผู้สมัครของเราอีกจำนวนไม่น้อยที่ขาดคะแนนเสียงอีกไม่มาก ก็จะได้รับการเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งของเขตแล้ว พรรคของเราเป็นพรรคใหม่ ยังไม่เคยลงสนามเลือกตั้งมาก่อน และครั้งนี้เป็นครั้งแรก ที่พรรคได้ท่านเป็นผู้แทน หรือตัวแทนในการนำเสนออุดมการณ์และนโยบายของพรรคสู่พี่น้องประชาชน ผมเข้าใจดีนะครับว่าการหาเสียงเลือกตั้งในครั้งนี้มีเวลาและทรัพยากรจำกัด แต่ก็ถือว่าเราทำได้ดีพอสมควร เราได้รับเสียงตอบรับจากพี่น้องประชาชนทั่วประเทศจำนวนไม่น้อย เราไม่ได้เดินตามลำพัง แต่ยังมีพี่น้องประชาชนจำนวนมากที่คอยสนับสนุนเราอยู่ บางคนเสียใจที่เราไม่ได้คะแนนเสียงมากกว่านี้ บางคนประมาณตัวว่าจะเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนพรรคให้ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น บางคนก็ให้คำแนะนำว่าทำอย่างไร เราจึงจะเข้าถึงประชาชนได้เพิ่มเติม เหล่านี้ล้วนเป็นแรงจูงใจแรงสนับสนุนที่เป็นต้นทุนที่สำคัญให้เราทุกคนได้เดินหน้าต่อ ในระหว่างนี้ผมอยากให้กำลังใจพวกเราอย่าเพิ่งท้อถอย ขอให้มีกำลังใจเดินหน้าเข้าหาประชาชนให้มากหลังเลือกตั้ง เพื่อขอบคุณที่ให้การสนับสนุน พร้อมๆกับขอคำแนะนำเพื่อการปรับปรุงการทำงานให้เข้าถึงพี่น้องประชาชนได้กว้างขวางขึ้น เร่งสรุปบทเรียนและเตรียมความพร้อมเพื่อความสำเร็จในคราวถัดไป อย่าท้อนะครับ แต่ขอให้มุ่งมั่นทำต่อวิธีการแบบเดิมอาจจะได้ผลไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ก็ต้องพยายามหาวิธีใหม่ๆ เพื่อเป้าหมายแห่งชัยชนะด้วยกันนะครับ ระหว่างนี้ก็ขอให้ติดต่อประสานกับทางพรรคเชื่อมโยงกันไว้ ส่งความปรารถนาดีให้กัน ส่งข้อมูล ส่งคำเสนอแนะ และทำงานด้วยกัน ผมเชื่อมั่นว่าผลลัพธ์จะดีขึ้นอย่างแน่นอน นอกจากนี้อย่าลืมนะครับ อย่าลืมทำตามกฎระเบียบกกต.ที่กำหนดไว้ว่าจะต้องทำอะไรบ้าง เช่น ส่งบัญชีค่าใช้จ่ายให้ครบถ้วน ถ้ามีข้อสงสัยก็สอบถามมาที่พรรคได้ จะได้ไม่เป็นปัญหากับตัวท่านเองในภายหลัง สุดท้ายนี้ ผมขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องของเราทุกคนที่ร่วมสู้มาด้วยกัน และเชื่อมั่นว่าหากเราไม่ท้อถอย และทำงานด้วยความมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่อง ชัยชนะจะรอเราอยู่ข้างหน้าอย่างแน่นอน ขอบคุณและสวัสดีครับ